สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นิวค่ะ หลังจากที่ทานอาหารเย็นเสร็จก็ ออกมาเดิน เดินเล่นกันค่ะ ออกกำลังกายเนาะ พาน้องหมามาเดินเล่น ตรง ที่ป่าข้างบ้านนะคะ ซีเจนะหมุนรอบ เดินย่อยอาหารค่ะเพื่อนๆ อากาศกำลังดี วันนี้มีแดด เริ่มเข้าสู่ ฤดู ใบไม้ร่วงแล้ว อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวนิวกลับกล้องเนาะ ดู สองหนุ่มเขาจูงน้องหมาเดินค่ะ นี่ค่ะ ซีเจกับพี่ทารากอน จูงน้องหมา เดินที่ ป่าข้างๆบ้านเนี่ยค่ะ ที่ตอนกลางคืนแล้วก็ช่วง เช้าพลบค่ำนะคะ จะมีครอบครัว น้องกวางค่ะ ลงจากป่าตรงเนี้ย เป็นเนินเขานะ ลงไปทานแอปเปิลที่เราวางไว้ข้างๆ ตรงทางขึ้นเนาะ อากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็ ในป่านี้มีบลูเบอร์รี่ด้วยนะคะ แต่เขาเก็บกันหมดละ ร่วงหมดละ เพราะอากาศเย็น ตามกฎระเบียบของที่นี่นะคะ ที่สวีเดนเลย ถ้าเรามีสุนัขแล้วเราพาสุนัขออกมาเดินเล่นเนี่ย ถ้าเขามีเขตติดป้ายว่าห้ามพาสุนัขเดินเข้าไปอึไปฉี่แล้วก็ห้ามนะคะ เราจะละเลยตรงนี้ไม่ได้ค่ะ และในเวลาเดียวกันเนาะ หากสุนัขเราเดินเนี่ยตามข้างทางแล้วเขาเกิด อุบัติเหตุ <laughs> อึฉี่มาอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเขาเกิดแบบว่าฉุกเฉิน อึขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องเก็บอึของน้องหมานะคะ เราไม่ควรที่จะ ปล่อยทิ้งไว้เนาะ มันเป็นยังไงอะ สามัญสำนึกที่ทุกคนจะต้องทำเนาะ คนที่มีสุนัข สัตว์เลี้ยงเนาะ อันนั้นคือเป็นสามัญสำนึกของที่นี่เลยนะคะ ของคนที่นี่เลยว่าคุณจะต้องรับผิดชอบ เก็บอึกลับไปด้วยนะคะ เขาจะมีถังขยะเอาไว้ให้เราทิ้ง เพราะฉะนั้นเราจะละเลยไม่ได้จะแบบ เห็นแก่ตัวไม่ได้เนาะ พี่ทารากอนเดินไปนู่นไกลละกับซีเจ อันนี้เราเดินครึ่งเนินเขานะคะ ของป่าข้างๆบ้าน กลับกล้องมาเจอหน้ากันเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้นิวจะทำคลิปสั้นๆเนาะ จะไม่ทำคลิปยาว แล้วก็จะลงคลิปบ่อยหน่อย เพราะว่าห่างหายไปเกือบ2 เดือนเนาะ เพื่อนๆลืมนิวกันหมดแล้ว นิวก็เลยต้องกระตือรือร้นในการลงคลิปหน่อย แต่ก็จะลงสั้นๆนะคะ เพื่อนๆ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อนิวนะ นิวก็พยายามกระตือรือร้นแล้วก็ไปให้กำลังใจเพื่อนๆด้วยเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเราลงไปตรงนี้ก็เลี้ยวแล้วก็ถึงบ้านเราค่ะ แต่ว่าเราจะไปต่ออีกนิดนึงเพื่อที่จะพาสกอตเนี่ยไปวิ่งเล่นในสถานที่ของสุนัขนะคะ เพราะว่าทุกจุดของหมู่บ้านเนาะ ทุกสถานที่เลยเขาจะมีจุดหนึ่งสำหรับให้น้องหมาวิ่งเล่นแบบเต็มที่ค่ะ เขาจะมีรั้วกั้นแบบเป็นกิจจลักษณะเลยเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ถึงแล้วค่ะ เขามีป้ายบอกนะคะ อันนี้คือสถานที่ของน้องหมาค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน เปิดประตู เขามีแบบประตูแบบกั้นรั้วเลย สำหรับคนที่แบบว่ามีบ้านที่เป็นอพาร์ตเมนต์และไม่มีพื้นที่สนามหญ้าเนาะ สถานที่นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับน้องหมาได้วิ่งเล่นได้แบบเต็มที่เนาะ ซึ่งมันก็ดีค่ะ บางทีก็มีสุนัขของคนอื่นเขามาด้วยแล้วก็มาเล่นมาทำความรู้จักกัน โอเคค่ะเพื่อนๆเรากำลังลงกลับแล้วนะคะ เมื่อกี้ตอนที่น้องสกอตอยู่ในสถานที่ของสุนัขวิ่งเล่นเนาะ พอดีมีสุนัขของท่านอื่นมานิวก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปต่อเนาะ เพื่อรักษาสิทธิของเขา ความเป็นส่วนตัวเนาะ กลัวเขาจะติดเข้ามาในกล้องนิวก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อ เดี๋ยวเราเดินกลับบ้านกันค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆเราเดินกันมาเกือบจะถึงบ้านแล้วนะคะ หลังริมสุดก็คือบ้านเรานะคะ นี่ค่ะคือป่าเนินเขาที่เราขึ้นไปนะคะ เห็นไหมคะ อยู่ตรงข้ามกับที่บ้านพอดี โอเค เดี๋ยวนิวกลับกล้องเนาะ เราจะได้มาเจอหน้าทักทายกันก่อน ล่ำลานะคะ เพื่อนๆ โอเคค่ะ เห็นหน้านิวชัดไหมว่าเดี๋ยวติดทะเบียนรถของเพื่อนบ้าน โอเคค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะ นิวต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านที่ติดตามและรับชมพวกเรานะคะ ครอบครัว Wik's Story ก็คือครอบครัวมดตะนอยค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะคะ ช่องน้อยๆ รักช่องเรากันไปนานๆนะคะ เพื่อนๆ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ